ตายวันนี้นะคะเรามีเซอร์ไพรส์จาก someone coming อันนี้ที่ไหนเอ่ย อันนี้ที่ไหนที่สวนเราใช่ไหม แต่วันนี้เรามี Special Guest นะคะ มารับของนะคะ ฮัลโหล เอ๊ะ คุณเป็นทอมหรือเปล่าคะ
สวัสดีครับ
คุณเป็นทอมหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่เอ่ยนี่จำได้ไหมเนี่ยใครเอ่ย
ใคร คุณเป็นคนตั้งชื่อให้ใครอ่ะ คุณตั้งชื่อให้ใครคะ ล่าสุดเนี่ย เขากรี๊ดใหญ่เลยอ่ะ
ตั้ง ตั้งชื่อให้ใครเอ่ยมีฝังเข็มมา
เออ <laughs> อุ้ยนี่เขา special นะจ๊ะเขาฝังบนเครื่องบินนะจ๊ะ และสงครามครูแตดอะของชื่อของใครอะเดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่ใช่แบดนะ เออ ใครเนี่ย สงครามครูแตดเป็นชื่อของใคร
ของใครเอ่ย
นพนภาหรือเปล่า
นพนภาหรือเปล่า
ไอ้ดาวซินโดรมอะ
อืม
<laughs> เขินเขิน อ่ะ นี่น้องแบดมีอะไรจะฝากเป็นไงเมื่อวานงานบวชเรียบร้อยไหม
เมื่อวานไปงานบวชน้องมาครับผมได้บุญมาฝากด้วยครับผม
อ่า
เดี๋ยวมาฝากให้ทุกคนเลยนะ
เออ
ใครที่อนุโมทนาบุญก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผม
และอีพวกนั้นล่ะ
ที่พวกนั้นสัมภเวสีก็ปล่อยมันไปเลยครับผม
ดีมากค่ะ เอาแล้วเนี่ยเขาบอกว่า100 โลเนี่ย พี่ดูยังไงก็ไม่ถึง60 โลนะ ปล่อยมันว่าไปเนาะ
ใช่ครับ
เออ คุณแม่สวยมากเลยอะไม่น่าเชื่อเลยอะแต่อย่างว่าหล่อแบดหล่อนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ อย่าหีสั่นกันนะคะ บอกไปเลย <laughs> แม่เขิน แม่เป็น FC ด้วยนะ เออ เอาสิ เออ มึงจะมาทำอะไรน้องกู มึงดูไว้ก่อน แน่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 พี่แมวเขาฝากมาให้แบร์เขาบอกว่า แบร์จะได้แบบกินแล้วแบบมีแรง มีแรงนะคะ มีแรงเพราะว่ารู้สึกว่า จะนอนติดเตียงไม่ใช่เหรอ
อืม
เขาบอกว่าเป็นทอมอ้วน100 โล ก็ว่ากันไปนะคะ นี่ แป๊ดฝากขอบคุณพี่แมว กับเพื่อนๆพี่ๆพี่ละออ พี่เพื่อนๆหน้าช่องนะคะ
ครับขอบคุณพี่แมวด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ละออแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทั้งหลายนะครับที่คอยให้สนับสนุนแบดมาตลอดครับขอบคุณครับบ๊ายบายไว้เจอกัน 2 ทุ่มนะครับถ้าเกิดแบดว่าง
บาย โอเค